สำหรับเพื่อนๆที่งดเหล้าในช่วงเข้าพรรษาได้ 3 เดือนก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วนะครับ ก็อย่างน้อยก็จะทำให้สภาพร่างกายหรือว่าตับของเพื่อนๆได้พักนะครับในช่วง 3 เดือน แต่ว่าถ้าให้ดีก็งดตลอดไปหรือว่าเลิกดื่มได้ก็จะยิ่งดีนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับการเลิกดื่มเหล้านั้นก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรที่เราจะเอาชนะใจนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ดื่มเหล้าเป็นประจำหรือว่าดื่มทุกวันดื่มบ่อยๆนั้น จะยากมากๆเลยนะครับสำหรับการเลิกดื่มเหล้านะครับ แต่ยังไงในช่วงเข้าพรรษา 3 เดือนนี้ก็เป็นสิ่งดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ที่เราจะค่อยๆลดและค่อยๆละนะครับ ก็เริ่มต้นจากการงดเหล้า 3 เดือนในช่วงเข้าพรรษานี่แหละครับ เริ่มต้นแบบนี้ก็จะดีมากๆแล้วนะครับ ก็ค่อยๆลด ค่อยๆละ ค่อยๆเลิกนะครับ ในที่สุดผมว่าถ้ามีความตั้งใจจริงๆ ก็จะเลิกได้ในสักวันนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยากจะเลิกเหล้านะครับ